ปรากฏการณ์ 49 วันชีวิตหลังความตาย หลังจากที่คนเราตายประมาณ 1-2 วัน ปกติแล้วเขาจะไม่รู้ว่าตัวเองตาย 7 วัน ให้หลังเขาจึงรู้ว่าตนเองตายแล้ว วิญญาณก็จะถูกกักบริเวณไว้ 49 วัน เพื่อรอพิจารณาคดี ในระหว่างนั้นผู้ตายก็กำลังรอบุญกุศลจากลูกหลานทางโลกที่กำลังง่วนอยู่กับงานศพ ขณะที่วิญญาณของผู้ตายออกจากร่าง ชีวิตหลังความตาย ก็เริ่มต้นเปิดฉากขึ้นในโลกที่ผู้ตายต้องเข้าไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์ได้ เว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น 7 วันรอบแรก วิญญาณผู้ตายต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าดุร้ายเหมือนเสือขวางทาง เมื่อวิญญาณบาปไปถึงก็เกิดหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้นก็กระโจนเข้าขย่ำ ขบกัดวิญญาณบาปจนเลือดท่วมตัว กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนา ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี 49 วัน หลังความตาย เมื่อมาถึงดงหมาป่า ก็จะมีหมู่เทวทูตคอยพิทักษ์คุ้มครอง พวกหมาป่าได้แต่นิ่งเฉยไม่กล้าทำอะไรจึงผ่านไปได้โดยปลอดภัย 7 วันรอบที่ 2 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี เจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่าน เมื่อเห็นเป็นวิญญาณบาป ก็จะทุบตีอย่างไม่ปราณี และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรพากันมาทวงหนี้เวลานั้น ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงด่านประตูผี จะได้รับการต้อนรับและสามารถผ่านด่านนี้ไปโดยปลอดภัย 7 วันรอบที่ 3 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาป ก็จะถูกโซ่ตรวนไว้ และถูกบังคับนำไปอยู่ตรงหน้า หอกระจกส่องกรรม ยามมีชีวิตทำชั่วอะไร ภาพก็จะปรากฏขึ้นเองอย่างอัตโนมัติ เสร็จแล้วก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ ถึงวิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิดตอนนี้ แต่ก็สายเสียแล้ว ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงก็จะได้รับการต้อนรับ มีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยวนรกขุมต่างๆ และพาไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้องที่ทำบาป กำลังรอคอยการพิจารณาตัดสินความผิด 7วันรอบที่ 4 เมื่อมาถึงด่านภูเขากระดาษเงินกระดาษทอง การจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์หลงงมงาย เผาส่งไปให้ทับถมกันจนเป็นภูเขาเหล่ากา ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว แม้ผู้ตายจะได้รับก็ไร้ประโยชน์ 7วันรอบที่ 5 วิญญาณผู้ตายมาถึงหอดูบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลานคนในครอบครัวต่างไว้ทุกข์ด้วยความเศร้าโศกเสียใจกับการตายของตน ถึงตอนนี้จึงได้รู้ว่าตนเองตายแล้ว ไม่อาจกลับบ้านได้อีก ได้แต่เสียใจอาลัยอาวรณ์ 7วันรอบที่ 6 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านคุมบัญชียมบาล จะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูบาปบุญ ที่ผู้ตายได้สร้างสมตอนมีชีวิต หลังจากหักลบกันแล้ว ถ้าบุญมีมากกว่าบาป ก็จะให้ไปเกิดยังสุคติภูมิ ถ้าบาปมีมากกว่าบุญ จะส่งไปยังนรกภูมิ รับทุกข์อย่างน่าเวทนา 7วันรอบที่ 7 เมื่อวิญญาณผู้ตายไปถึงด่านตรวจสอบ ยมบาลก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่า ผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้าได้ถือศีลกินเจละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ก็จักละหุโทษ ถ้ามัวหลงผิด ฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้องก็จะเพิ่มโทษเป็นเท่าตัว ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็ขอให้ทุกคนในขณะที่มีชีวิตอยู่นั้น เร่งสะสมความดีกันให้มากๆ นรกสวรรค์นั้น ไม่ใช่สิ่งลวงโลก ตอนนี้ท่านอาจยังไม่เห็น แต่สักวันท่านก็ต้องเห็น กฎแห่งกรรมนั้นเป็นเรื่องจริง ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไรแบบชาวพุทธ ต่อจากอารมณ์ที่มีกรรม กรรมนิมิต คตินิมิตเหล่านั้นมาปรากฏแล้ว อาศัยอารมณ์ที่มาปรากฏตามอาการนั้นๆนั่นเอง กระแสจิตจะบริสุทธิ์หรือเศร้าหมองก็ตาม แล้วแต่กรรมที่จะส่งผล และมีอาการเป็นไปคล้ายกับน้อมไปในภพชาติที่จะพึงเกิดขึ้น แล้วแต่ภพชาติที่จะได้ไปเกิดนั้นๆ ย่อมเกิดขึ้นเนื่องเป็นส่วนมาก อุปมาเหมือนกระแสจิตของผู้ที่กำลังผูกพันอยู่กับการเล่น หรือกำลังดูมหรสพ เช่น กำลังเล่นไพ่ เล่นหมากรุก หรือกำลังฟังวิทยุ ดูโทรทัศน์เหล่านี้ ด้วยจิตใจอันจดจ่ออยู่กับภาพหรือเสียงที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้า หาได้คิดนึกไปในเรื่องราวอย่างอื่นไม่ แม้ว่าจะมีคนมาพูดจาไต่ถาม หรือใช้สอยบ้างก็ไม่ได้สนใจ สักแต่พูดไปทำไปอย่างนั้นเอง ส่วนจิตใจหาได้เลิกละ ติดตามอารมณ์ที่ตนสนใจต่อไปไม่ คงจดจ่ออยู่กับภาพที่ดู หรือเสียงที่กำลังฟังเท่านั้น อุปมานี้ฉันใด กระแสจิตของผู้ใกล้จะตายแม้ว่าร่างกายจะทรมานด้วยอาการเจ็บปวดหรือมีผู้มาพูดจาแนะนำอารมณ์ที่ดีให้ประการใดก็ตาม กระแสจิตของผู้นั้นก็ยังคงยึดอยู่ในนิมิตอารมณ์ที่ปรากฏอยู่เป็นระยะระยะ สืบต่อกันเรื่อยไปเป็นส่วนมากแต่ไม่ใช่เป็นไปทั่วไปเสมอ กล่าวคือถ้าผู้ตายด้วยอาการเจ็บป่วยมาเป็นเวลานานๆหลายนาทีหลายชั่วโมงหลายวันหรือเป็นเดือนเป็นต้น กระแสจิตย่อมเกิดขึ้นเนืองๆด้วยความเศร้าหมองหรือบริสุทธิ์แต่จะเปลี่ยนกระแสจิตที่เศร้าหมองให้ผ่องใส หรือที่ผ่องใสให้เศร้าหมองก็ขึ้นอยู่กับผู้แนะนำซึ่งก็มีโอกาสเปลี่ยนได้หากรู้ว่า นิมิตสามอย่างใดอย่างหนึ่งมาปรากฏแก่ผู้ที่จะตายคือถ้าต้องการให้ผ่องใส ก็ให้ญาติมิตรรีบให้ผู้ตายทำบุญให้มาก อาจมีสิทธิ์ต่ออายุหรือทำจิตให้ผ่องใสได้เมื่อตายไปก็จะได้ไปสู่สุคติ ถ้าต้องการให้ผู้จะตายเศร้าหมองก็ให้ญาติมิตรพูดคุยเรื่องการทำบาปอกุศลหรือทะเลาะวิวาทแย่งสมบัติกันให้ผู้ตายได้เห็นได้ยินผู้ตายก็จะไปสู่อบายทุคตินี้เรียกว่ามรณาสันนวิถีธรรมดา ส่วนผู้ตายโดยกระทันหันอาการเป็นไปต่างๆของกระแสจิตดังกล่าวนั้นหามีไม่ เช่นประสบอุบัติเหตุกระทันหันตายทันที การถูกยิงตายโดยไม่รู้ตัวนิมิตอาจยังไม่ชัดเจนกระแสจิตจึงยังไม่เศร้าหมองหรือผ่องใส ตายไปอาจเป็นสัมภเวสีรอบุญบาปส่งผลอีกครั้งนี่เป็นกรณีพิเศษ จุติจิตซึ่งเป็นจิตดวงสุดท้ายแห่งปัจจุบันภพ ย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลที่มีชีวิตในระยะใกล้ที่สุด ในสุดท้ายแห่งวิถีจิต หรือในเมื่อภวังค์จิตสิ้นสุดลงแล้วก็ดับไปด้วยอำนาจการทำหน้าที่ย้ายจากภพเก่าหมายความว่า ปัจจาสันนมรณะวิถีจิตนี้ จะเกิดกับบุคคลผู้ที่ตายในระยะใกล้ชิดที่สุดซึ่งญาติมิตรไม่สามารถจะแนะนำอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีให้ได้แล้ว ในภาคปฏิบัติหมายถึงดวงตายครอบงำดวงธรรมประจำกายเดิมดับสนิททำให้หัวต่อกายทิพย์กับกายมนุษย์หรือที่นักปฏิบัติทั่วไปเรียกว่าเส้นใยชีวิต สีขาวบางๆได้หลุดออกจากกายเดิมแล้ว มิใช่ผู้ที่จะตายในอีก 1-2 นาทีเป็นต้นไปซึ่งเป็นมรณาสันนะบุคคลคือบุคคลที่ใกล้จะตายตามปกติ ในการแสดงมรณาสันนวิถีตามบาลีนี้มุ่งหมายเอาปัจจาสันนมรณวิถีมิได้มุ่งหมายเอามรณาสันนวิถีธรรมดาที่เกิดกับบุคคลที่ใกล้จะตายภายใน 1-2 นาทีเป็นต้นไป มรณาสนวิถีธรรมดาได้แสดงแล้วในการปรากฏแห่งนิมิตทั้งสามเมื่อใกล้จะตายซึ่งญาติมิตรอาจแนะนำอารมณ์ที่ดีให้แก่ผู้ตายได้